บรรดานักบุญและผู้ศักดิ์สิทธิ์คือใครสำคัญอย่างไรต่อชีวิตคริสตชนมาดูด้วยกันครับ
EP นี้นะครับพวกเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับคำว่านักบุญ นักบุญคือบุคคลที่ขณะที่พวกเขาเหล่านั้นยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้ดำเนินชีวิตที่แสดงออกถึงความเชื่อความศรัทธาอย่างสมบูรณ์และด้วยการปฏิบัติคุณงามความดีต่างๆและเมื่อท่านได้จากโลกนี้ไปแล้วพระศาสนาจักรเองได้ยกย่องสรรเสริญความดีต่างๆของท่านที่เขาเหล่านั้นได้ทำไว้ โดยถือว่าพวกท่านเป็นชีวิตคริสตชนที่เป็นแบบอย่างและเราสามารถสวดวิงวอนขอพรพระเจ้าผ่านทางท่านได้ครับ
และกว่าจะมาเป็นนักบุญนะครับก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับมีกระบวนการขั้นตอนในการพิจารณาเป็นนักบุญโดยเริ่มจากสังฆมณฑลนะครับเมื่อมีผู้เสนอชื่อบุคคลที่ทำคุณงามความดีขึ้นมาเพื่อที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นนักบุญนะครับก็จะมีการพิจารณาแล้วก็เริ่มจากการแต่งตั้งเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าต่อมาอีกระดับขั้นหนึ่งก็คือผู้น่าเคารพครับหลังจากนั้นมีการสถาปนาเป็นบุญราศีก่อนที่จะมีการสถาปนาเป็นนักบุญตามลำดับขั้นครับ การฉลองนักบุญทั้งหลายถูกกำหนดขึ้นเพื่อให้เกียรติแด่บรรดานักบุญทุกองค์นะครับทั้งที่เป็นที่รู้จักและก็ไม่เป็นที่รู้จักในสารบบนักบุญของพระศาสนจักรครับเริ่มต้นจากการที่คริสตชนสมัยแรกที่ถูกเบียดเบียนนะครับได้มีการชุมนุมกันในวันเสียชีวิตของบรรดามรณสักขีหน้าหลุมศพของพวกท่านหรือว่าสถานที่ที่พวกท่านสิ้นใจซึ่งความเป็นมาของการเคารพนักบุญและก็การวิงวอนพระเจ้าผ่านทางนักบุญเหล่านี้นะครับก็เริ่มต้นมาจากการเคารพพระธาตุของบรรดามรณสักขีในศตวรรษที่2นะครับมีการชุมนุมกันเพื่อประกอบพิธีบิปังหรือก็คือพิธีบูชาขอบพระคุณในปัจจุบันณหลุมศพของบรรดามรณสักขีนั่นเองครับ
ต่อมานะครับมีการฉลองนักบุญที่ไม่ได้เป็นมรณสักขีได้แก่พวกบรรดาพระสังฆราช นักบวชนักพรตสาวพรหมจารีจิตตภิบาลและนักปราชญ์ต่างๆนะครับซึ่งมีกำเนิดมาจากความศรัทธาของชีวิตคริสตชนต่อชีวิตอันเป็นแบบอย่างของบุคคลเหล่านั้นจะเห็นได้ว่านะครับในยุคแรกการแสดงความเคารพต่อนักบุญเป็นกิจกรรมในระดับพระศาสนาจักรท้องถิ่นเท่านั้นยังไม่มีกระบวนการแต่งตั้งเป็นนักบุญอย่างที่ทำกันอยู่ในปัจจุบันการเคารพบรรดานักบุญเริ่มต้นมาจากความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ในพระศาสนาจักรท้องถิ่นของตนโดยการรับรองของพระสังฆราชในท้องถิ่นนั้นๆ
ครับต่อมานะครับพระศาสนาจักรเริ่มเข้ามามีบทบาทในการแต่งตั้งนักบุญราวศตวรรษที่ 11 ถึง 12 ซึ่งในศตวรรษที่ 12 นี้เอง สมเด็จพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 3 ได้ออกกฤษฎีกากำหนดไว้ว่า ผู้ที่จะเป็นนักบุญต้องผ่านการเห็นชอบจากสมเด็จพระสันตะปาปาก่อนครับ หลังสังคายนาแห่งเตรนนะครับมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยสมเด็จพระสันตะปาปาซิกตุสที่ 5 ได้มอบหมายให้มีกระบวนการแต่งตั้งผู้ที่จะเป็นนักบุญอยู่ในความรับผิดชอบของสมณกระทรวงพิธีกรรมและศีลศักดิ์สิทธิ์ครับ
จนถึงสมัยสังคายนาวาติกันครั้งที่2นะครับได้มีการจัดตั้งสำนักกระทรวงการแต่งตั้งนักบุญแยกออกจากสำนักกระทรวงพิธีกรรมและศีลศักดิ์สิทธิ์การฉลองนักบุญนะครับขึ้นอยู่กับการฉลองพระคริสตเจ้าและเทศกาลของปีพิธีกรรม ปฏิทินสากลนะครับเสนอเฉพาะนักบุญที่มีความสำคัญในระดับสากลส่วนท้องถิ่นและหมู่คณะนักบวชสามารถมีการฉลองนักบุญของตนเองได้ตามปฏิทินท้องถิ่นครับแบ่งการฉลองเป็น3ระดับนะครับ สมโภชเช่นสมโภชนักบุญยอแซฟสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโลสมโภชนักบุญทั้งหลายฉลอง เช่นฉลองอัครสาวกฉลองผู้นิพนธ์พระวรสารนะครับเป็นต้นแล้วก็ระลึกถึงแบ่งเป็นระลึกถึงบังคับและระลึกถึงไม่บังคับ
สำหรับความเป็นหนึ่งเดียวของบรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามสหพันธ์นักบุญนะครับได้รับการให้ความสำคัญอย่างชัดเจนในช่วงศตวรรษที่ 4 ครับ คำว่าสหพันธ์นักบุญนะครับเราจะพบได้ในบทข้าพเจ้าเชื่อครับซึ่งถูกเขียนขึ้นช่วงศตวรรษที่ 5 ครับในพระศาสนจักรตะวันออกนะครับได้ให้ความหมายของสหพันธ์นักบุญว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างแรกที่เป็นเอกภาพของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับโดยการมีส่วนของพวกเราในความเป็นหนึ่งเดียวกันของศีลล้างบาปโดยเฉพาะอย่างยิ่งในศีลมหาสนิทนะครับซึ่งทั้งสองประการนี้เป็นการแสดงให้เห็นและก็นำไปสู่ความเป็นเอกภาพของพวกเราในพระวรกายอันศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสตเจ้าครับ
พระศาสนาจักรตะวันตกได้ให้ความหมายมากกว่านั้นคือ หมายถึงความเป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์รวมไปถึงผู้ที่มีชีวิตอยู่และผู้ที่ล่วงลับไปแล้วครับ
ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับ โดยเฉพาะจดหมายนบุญเปาโลถึงชาวฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อที่ 1 ก็ได้กล่าวไว้ว่า บรรดาผู้ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้หมายถึงเฉพาะบรรดานักบุญที่อยู่ในสารบบของพระศาสนาจักรเท่านั้น แต่ยังรวมถึงบรรดาผู้ที่มีความรู้และทุกคนที่อยู่ในความจริงและความรัก ซึ่งพระจิตเจ้าทรงดำรงอยู่ในพวกเขาด้วย
สหพันธ์นักบุญคือความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันของผู้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งประกอบไปด้วยพระศาสนาจักรที่กำลังเดินทางอยู่ในโลกนี้ ประกอบด้วยบรรดาบุคคลทั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ เป็นพระศาสนาจักรที่กำลังจาริกแสวงบุญ ซึ่งจะต้องเผชิญหน้ากับการผจญล่อลวงในชีวิต พระศาสนาจักรที่ได้รับชัยชนะแล้ว คือบรรดาผู้ที่ได้รับชีวิตนิรันดรในสวรรค์ หรือที่เราเรียกว่าบรรดานักบุญนั่นเองครับ และสุดท้ายคือพระศาสนาจักรที่สำนึกผิดในบาปหรือรอคอยความหวัง คือบรรดาผู้ที่กำลังอยู่ในแดนของการชำระตนเองให้บริสุทธิ์ก่อนที่จะเข้าสู่สวรรค์ครับผม
สิ่งหนึ่งเกี่ยวกับสหพันธ์นักบุญก็คือการที่เราเชื่อมโยงสัมพันธ์กับทุกคน เพราะว่าพวกเราคือร่างกายเดียวกันนะครับ โดยจะเห็นได้ชัดเมื่อเราเฉลิมฉลองศีลมหาสนิท เราภาวนาร่วมกับบรรดานักบุญในสวรรค์ เพื่อบรรดาผู้ล่วงลับที่ได้จากพวกเราไป
สำหรับเราผู้มีชีวิตอยู่นะครับเราสามารถภาวนาเพื่อวิญญาณในไฟชำระพวกเขาต้องการคำภาวนาจากพวกเรา ผู้ที่กำลังเดินทางไปหาพระเจ้านะครับส่วนบรรดานักบุญในสวรรค์นะครับ วิงวอนพระเจ้าเพื่อเราที่อยู่ในโลกนี้ อีกทั้งยังเป็นแบบอย่างสำหรับพวกเราในการดำเนินชีวิต และยังคงช่วยเหลือเราให้ดำเนินชีวิตไปในหนทางที่ถูกต้อง ดังคำกล่าวของนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูที่ว่าข้าพเจ้าจะใช้สวรรค์ของข้าพเจ้าทำความดีบนโลกใบนี้
และนี่คือเรื่องราวของนักบุญทั้งหลาย และความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวของผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราได้นำมาฝากทุกท่านในวันนี้
และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และทุกคลิปของ คริสต์อินไซท์ ผ่านทางเครือข่ายคริสต์สร้างสรรค์รวมไปถึงพันธมิตรอีกหลากหลายช่องทางด้วยนะครับ
คริสต์อินไซท์ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ